สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะกิกกี้จะพาทุกคนมาชมกวักมรกตด่างไม้กระแสที่กำลังมาแรงมากๆเลยค่ะทุกคนโดยเฉพาะที่บ้านกิกกี้นะคะขอบอกเลยค่ะว่าตอนนี้นะคะกวักมรกตแซงไม้แย่ๆขึ้นอันดับหนึ่งแล้วนะคะมีการสั่งจองล่วงหน้าโดยที่แบบว่ากิกกี้ยังไม่มีการชำเลยนะคะทุกคนเพื่อนขอจองล่วงหน้าทำให้วันนี้นะคะกิกกี้ต้องมาดูแลกวักมรกตโดยเฉพาะกลุ่มที่เราใช้วิธีการเร่งต้นใหม่ด้วยการเฉือนบริเวณโคนต้นค่ะ และนี่ก็คืออีกกลุ่มนะคะที่เราดูแลด้วยวิธีการเร่งให้ต้นใหญ่ใบโตด้วยการใช้ดินปลูกสูตรอีกี้นะคะดังนั้นเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะให้กวักมรกตโตเร็วๆนะคะขอย้ำว่าวิธีการนี้นะคะได้ผลดีมากๆค่ะกิกกี้ทดลองแล้วนะคะกับกวักมรกตค่ะดังนั้นเพื่อนๆของเรานะคะที่ เรียนรู้วิธีการดูแลกวักมรกตนะคะหากเรา ไม่มีงบเพียงพอที่จะซื้อวัสดุปลูกนะคะก็สามารถใช้สูตรง่ายๆที่กิกกี้ ได้มีการทดลองปลูกนะคะที่บ้านค่ะด้วยการโรยดินปลูกสูตรอีกี้นะคะลงบนกระถางค่ะซึ่งดินปลูกสูตรอีกี้นี่ที่กิกกี้พูดก็คือดินแกบขี้ไก่บ้านเราเนี่ยแหละค่ะทุกคนเห็นผลแล้วก็แบบว่า ต้นโตเร็วมากๆนะคะกลุ่มนี้นะคะก็เป็นอีกกลุ่มที่เราดูแลเตรียมพร้อมที่จะแยกขยายค่ะซึ่งวันนี้นะคะกิกกี้ก็แยกได้หลายต้นนะคะเพราะว่ามีเพื่อนของเราเนี่ยอยากจะได้แบบว่าประมาณนี้นะคะ ต้นประมาณนี้กี่ใบกี่ใบยอดแบบนี้ลวดลายประมาณนี้นะคะกิกกี้ก็มาสำรวจเช็คต้นแม่ค่ะซึ่งที่บ้านก็มีต้นแม่อยู่ตอนนี้นะคะ1 2 3 4 5มีประมาณ5ต้นค่ะทุกคนถ้ากอฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้มีประมาณ2กอนะคะแต่อีกกอเนี่ยนะคะกิกกี้แบบตัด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 ตอนนี้ก็เหลือประมาณอยู่ 4-5 ก้านเองนะคะทุกคนก่อนหน้านี้ก็ฟอร์มกอใหญ่แบบนี้แหละค่ะทุกคนก็ ยังไงล่ะด้วยความที่ว่าเพื่อนของเรานะคะสนใจค่ะก็ บอกตามตรงเลยค่ะว่ากวักมรกตด่างมาแรงมากๆค่ะตอนนี้นะคะโดยเฉพาะเพื่อนๆของเราสนใจอยากจะเอาไปทดลองปลูกส่วนใหญ่ก็จะเป็นมือใหม่หัดปลูกนะคะทุกคนกิกกี้ก็แบ่งปันให้กับเพื่อนที่ยังไม่เคยปลูกก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ปลูกเพราะว่าการปลูกกวักมรกตเนี่ยขอบอกเลยค่ะว่าสร้างความสุขให้กับเราได้ทุกวันเลยนะคะเวลากิกกี้เดินมาดูมาเช็คมาชมแต่ละกิ่งแต่ละก้านหรือว่าการลุ้นแต่ละต้นเนี่ยก็ทำให้เรามีความสุขจริงๆค่ะดังนั้นอยากให้เพื่อนๆนะคะมาทดลองปลูกกวักมรกตโดยเฉพาะกวักมรกตด่างช่วงนี้นะคะที่บ้านกิกกี้ก็เตรียมพร้อมที่จะแบ่งปันแบบ กำลังเร่งแยกขยายนะคะเร่งแยกขยายดังนั้นเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อติดตามดูคลิปที่กิกกี้ได้อัพลงนะคะพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะคะกิกกี้จะลงคลิปต้นไม้ที่จะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆในช่วงเช้า ถ้ายังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้รับต้นไม้ราคากันเองราคา FC เอาไปปลูกที่บ้านนะคะ วันนี้กิกกี้ก็ได้ส่งต้นไม้ให้กับเพื่อนๆของเราหลายจังหวัดเลยค่ะ รู้สึกมีความสุขมากๆเลยนะคะทุกคน และต้นไม้ที่ส่งวันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกวักมรกตค่ะทุกคน กวักมรกต ทั้งแบบโบราณแบบไม่โบราณแบบด่างแบบไม่ด่างนะคะ วันนี้ก็ส่งให้กับเพื่อนนะคะ ที่อยู่หลายจังหวัดค่ะทุกคน วันนี้มีว่านสาวหลงด้วยนะคะ แล้วก็มีว่านดอกทอง แล้วก็ว่านช้างผสมโขลงส่งให้FC ที่อยู่จังหวัดเลยนะคะ ที่อำเภอเชียงคาน แล้วก็จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็หลายๆจังหวัดก็ต้องขอบคุณมาณโอกาสนี้นะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ